วันที่มาเป็นทนายความวันที่ก้าวมาเป็นทนายความสิทธิมนุษยชนก็คือหลังการรัฐประหารปี 2557 ค่ะ ก็เจอกับข้อท้าทายเหมือนกันกับการเป็นทนายความผู้หญิง เพราะว่าถ้าจำได้ช่วงนั้นเป็นช่วงประกาศกฎอัยการศึกใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาที่มีการถูกจับกุมตอนนั้นต้องบอกว่าศูนย์ทนายความเนี่ยมีทนายความอยู่แค่คนเดียว <laughs> ก็คือแจมนะคะ แล้วก็เวลาที่ มีใครถูกจับใช่ไหมคะยุคนั้นก็จะไปค่ายทหาร เป็นหลักเลยแจมก็จะเป็นคนหนึ่งที่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือตีหนึ่ง <laughs> ก็จะเห็นแจมตัวเล็กๆตุ๊บๆๆเดินไป ตามค่ายทหารต่างๆ หรือว่าต้องไป ต่อปากต่อคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหารยุคนั้นเจ้าหน้าที่ทหาร ล้อมอยู่ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอบรรยากาศอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา เจอบรรยากาศที่ เถียงไปด้วยขาสั่นไปด้วยก็บ่อยค่ะพี่แยม <laughs> เพราะเขาใส่เครื่องแบบยุคนั้นคือถ้าจำได้ปี 57 เนี่ยเขาจะมาพร้อมเครื่องแบบนะคะ แล้วก็มีปืน จริงๆด้วยนะ <laughs> อยู่ตลอด ซึ่งตอนนั้นทุกครั้งที่เราไปเรามีเป้าชัดเจนว่าเราต้องการจะรู้ว่า คนที่ถูกจับไปเนี่ยเขาทราบสิทธิ์ของเขาหรือไม่ เขามีทนายความหรือไม่ เขาได้แจ้งญาติหรือยัง เราต้องการจะให้เขารับรู้แค่เรื่องนี้แค่นั้นเอง แต่ เราไม่ได้รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นทหารตำรวจยังไง เราก็จะเจอ แรงเสียดทานตัวนี้เหมือนกัน แบบผู้หญิงออกมาทำอะไรตอนกลางคืน ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ แบบทำไมไม่ไปตอนนั้นก็แบบทำไมไม่ไปอยู่บ้านอะไรเงี้ย วันที่มีลูกก็จะโดนว่าทำไมไม่ไปเลี้ยงลูกออกมาทำไมอะไรเงี้ย ก็จะเจอต่างๆกัน แต่ก็อย่างที่บอกว่า จะฟังพี่แอมเมื่อกี้ค่อนข้างจะ มีความเชื่อมโยงกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกันว่าพอเราได้ทำคดีไปเรื่อยๆ ได้ไปตามหาคน <laughs> ให้เขาได้รู้สิทธิ์ ให้เขาได้ติดต่อญาติได้ ให้เขาได้มีทนายความเนี่ย มันเหมือนเป็นการทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกดีอะลูกความหลายๆคนเจอเราบางคน ร้องไห้กอดเราเลยนะคะ เพราะเหมือนเขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ในห้องอยู่กับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องทำยังไง วันหนึ่งที่มีเสียงเราลอดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใครอยู่ข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า มีคนที่เห็นเขาได้ยินเสียงเขาเหมือนกันค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีคดีพวกเนี้ยเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดึกขนาดไหน มันจะต้องไปเจอใคร แต่แค่อยากจะไปถึงตรงนั้นให้ไวที่สุด เพื่อให้เขาได้รู้สึกว่าสบายใจที่มีทนายความอยู่ และอย่างที่บอกว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยตอนปี 57 ที่จำเป็นทนายความสิทธิ์แรกๆนะคะ เพิ่งจบทนายความด้วยนะคะ ตอนนั้นยังไฟแรงมากเหมือนกัน คำว่า human right เนี่ย คนก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ยังไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แจมเองก็เคยได้ยิน เคยได้รับฉายาเหมือนกันว่าเป็นทนายโจร <laughs> โจรเหมือนกันใช่ไหม แบบจะมาช่วยพวกมันทำไม รู้ไหมพวกมันทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะโดนข้อกล่าวหาอะไร หรือเขามีพฤติการอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เขาควรจะต้องได้รับคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาจะต้องได้รับ สิทธิที่จะได้รับ ได้เข้าถึงทนายความ อย่างน้อยๆต้องให้เขาได้ติดต่อญาติ ให้เขาได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วด้วยความที่เราทำไปเรื่อยมันก็จะเกิดเหมือนเราค่อยๆเก็บความภาคภูมิใจไปเรื่อยๆที่เราได้ทำงาน มันทำให้เรามีแรงในการทำงานมากขึ้น จากที่ขาสั่นก็ขาไม่สั่นแล้ว <laughs> ก็จะเริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆที่เราทำคดีจนองค์กรมันเติบโตเนาะจนองค์กรเติบโตมีทนายความเพิ่มมากขึ้น เราก็รู้สึกว่ามันเป็น ช่วงชีวิตที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำงานที่มันมีแบบคุณค่ากับเรามากๆ ทีนี้พอทำงานศูนย์ทนายความเป็นทนายสิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ นอก มาสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มมีลูกแล้วค่ะ พอมีลูกแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับข้อท้าทายเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่าพอผู้หญิงเริ่มมีลูกเนี่ย เราก็จะถูกบอกว่ามีลูกอ่ะ ไปหางานอย่างอื่นทำไหม โอ้งานแบบนี้มันเสี่ยง ไม่รู้ว่าจะถูกจับเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะมีคดีเมื่อไหร่ แล้วก็ควรจะไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่า เพราะว่าแบบผู้หญิงควรจะต้องเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ เลี้ยงลูก support สามีหรืออะไรก็ตาม แต่อันนั้นเรากลับมองว่า วันที่เรามีลูกอันนั้นเราก็ยังอายุไม่ได้เยอะอะเรายังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะ การที่เรายังทำงานทนายความติดต่อเนี่ย มันเหมือนเป็นการทำงานเพื่อลูกของเราอีกทางหนึ่งเหมือนกัน เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ย เราไม่รู้ว่าวันนึงลูกเราจะโตเด็กโตไวมากเลยเนาะลูกจะแป๊บเดียวก็โตอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าวันนึงเขาอาจจะเติบโตมาเรียกร้องสิทธิ์แล้วอาจจะ ถูกจับกุมอีกก็ได้ทุกครั้งที่นำไปว่าไปเป็นทนายให้มายหรือเป็นทนายให้น้องหลายคนน่ะ จะบอกเราว่ารู้สึกเหมือนเป็นทนายให้ลูกอยู่อะไรเงี้ย <laughs> เหมือนแบบว่าเรากำลังทำอยู่ว่าถ้าวันนึงเราไม่ทำอะไรวันนึงก็เป็นลูกเราที่นั่งตรงนี้แหละเหมือนกันค่ะ แล้วพอวันที่มีลูกเราก็จะเหมือนที่บอกว่าจะถูกค่อยๆถูกลดบทบาทลงแต่มันก็จะเจอภาวะ ที่ เหมือนพอเรามีลูกเราเปลี่ยนบทบาทต่างๆเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเราได้ทำงานน้อยลงเหมือนคนเคยทำงานทุกวันพอวันนึงมันมีลูกไม่ทำงานก็แบบมีโรคซึมเศร้าแล้วก็เริ่มเห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมมากขึ้นในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะวันที่เราเป็นแม่ก่อนจะเป็นแม่นะจะเข้าใจว่าการเป็นแม่เนี่ยมันสบายด้วยนะ คือการลาคลอด3เดือนเนี่ยเคยคิดด้วยนะว่าโหสบายมากเลยอ่ะคงได้แบบ นอนทั้งวันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำได้ว่าจะบอกที่ทำงานว่าพี่ลาคลอด3เดือนนะ พี่เอางานมาให้หนูเลย มาจะให้ทำข้อมูล จับกุมคดีอะไรเอามาเลยเดี๋ยวจะแบบช่วง3เดือนมันต้องน่าเบื่อแน่เลยอ่ะต้องแบบนอนเฉยๆสบายอะไรอย่างเงี้ยของานทำค่ะของานทำพี่ก็บอกจริงเหรอมาเอามาเลยพี่ แต่พอมีลูกปุ๊บจำได้เลยว่าเดือนแรก3เดือนดีกว่าไม่ใช่แค่เดือนแรก3เดือนแรกมันคือ <laughs> มันเหมือนเป็นเหมือนแบบกงกรรมกงเกวียนอะไรบางอย่าง ที่เราไม่สามารถหลุดพ้นลูปนั้นได้เลยแจมเข้าใจมากว่าทำไมมันถึงมีข่าว แม่ฆ่าลูก แจมเข้าใจมากว่าทำไมถึงมีข่าวผู้หญิงฆ่าตัวตายลูกอ่อน พาลูกไปด้วยฆ่าลูกฆ่าตัวเอง เพราะแจมเองก็มีลูกแบบนั้นเหมือนกัน ทั้งที่เราเองเรามั่นใจว่าเราเป็นคนที่จิตแข็งมากเลยนะจิตแข็งเรา เราก็แต่ว่าเราเป็นปัญญาชนคนนึงคงไม่คิดอะไรงั้นแต่พอวันนึงที่เราเป็นแม่แล้วฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรือสภาพแวดล้อมสังคมต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกเราเครียดเรานั่นเรานี่เนี่ยเราก็มี moment ที่เราอยากจะแบบ ตัดวน loop เหมือนกันเพราะมันคือการถ้าใครเป็นแม่จะรู้นะมันต้องเป็นการให้นมลูก2ชั่วโมง2ชั่วโมงทุก2ชั่วโมงวนไปเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไรไม่รู้ว่ากลางวันหรือกลางคืน แต่ถ้าเด็กคนนี้ร้องปุ๊บเนี่ยเราต้องเอานมเข้าปากเขาทันที <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นการแบบอยากจะตัดวงจรในการแบบเจ็บปวดเรื่องนี้ก็เลยแบบเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยประเทศเรามันยังขาดสิทธิ์อะไรเยอะมากเนาะลาคลอด3เดือนนี้ไม่พอแน่นอน3เดือนนี้ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็เรื่องของแบบห้องให้นมเนาะที่แบบตอนแจมเลี้ยงลูกเนี่ยพอแจมลาคลอด3เดือนปุ๊บก็ทำงานเลยนะคะพอครบ3เดือนเราก็ว่าความเลยนะคะแล้วก็พอว่าความปุ๊บก็เจอภาวะแบบ ห้องให้นมไม่มี เราแบบทรมานกับการที่ต้องแบบว่าความไปแล้วก็ปวดเต้านมมากๆเขาบอกให้เราไปปั๊มนมในห้องทนายความเข้าไปทนายผู้ชายนั่งเต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะปั๊มยังไงค่ะเขินค่ะ เราก็รู้สึกว่าประเทศเราไม่มีห้องให้นมหรอพอไปต่างประเทศปุ๊บเนี่ย อันดับแรกที่ตามหาคือห้องให้นมก่อนเลยค่ะเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยเขามีกันทุกที่เลย มีกันทุกที่เลยเราหาง่ายด้วยเต็มไปหมดเลยประเทศเราทำไมไม่มีใช่ไหมคะก็เป็นจุดหนึ่งที่ข้ามมาสู่บทบาทการเมืองเหมือนกันทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยแจมเข้ามาการเมืองเนี่ยต้องเข้ามาสู้เรื่อง ความยุติธรรม ศาลอัยการมาฟาดนั่นนี่แน่นอนมันจะมาพูดเรื่องเด็กคนอาจจะ Amazing <laughs> แต่ความเป็นจริงคือมันคือความ suffer อย่างหนึ่งค่ะพรรคก้าวไกลก็คือข้อดีคือเขาให้โอกาสคนที่หมกมุ่นเรื่องไหนมาทำงานการเมืองได้ <laughs> พอเราหมกมุ่นเรื่องนี้มากๆค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรบางอย่างเนาะเราก็เข้าใจเรื่องสัดส่วนผู้หญิงในสภามากขึ้นว่า พอเราไปเรียนรู้ว่าประเทศที่มีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงกับแม่กับเด็กที่มันดีๆเนี่ย สัดส่วนผู้หญิงเขาเนี่ย 50% up นะคะ ครึ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ประเทศเรามันมีนักการเมืองผู้หญิงน้อยเนี่ยมันเลยไม่แปลกใจที่ว่านโยบายมันจะเป็นนโยบายแข็งๆทื่อๆการออกจัดสรรงบประมาณแต่ตอนนี้จะนั่งกมธ.งบประมาณนะคะ เห็นเลยว่าจัดสรรงบประมาณเนี่ยทื่อมากแข็งๆทื่อๆเน้นถนนเน้นอาวุธเน้นเช่ารถ แล้วก็เน้นจังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะมากเลยค่ะ ทำอะไรคะอบรมนั่งอบรมอย่างเดียวเลยนะคะก็เลยรู้ว่าส่วนผู้หญิงสำคัญแต่อย่างที่บอกว่าการที่ผู้หญิงจะเข้ามาสู่การเมืองอ่ะ มันไม่ง่ายไงคะ มันยาก แต่จะไปบอกให้ผู้หญิงทุกคนมาเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถรับแรงกระแทกรับแรงกดดันได้เท่าเราหรือเปล่า แต่ก็ยังอยากให้ทุกคนเข้าสู่การเมืองกันนะคะ <laughs> ก็เหมือนที่บอกว่าพอเราลงการเมืองปุ๊บในเพจพื้นที่จำพื้นที่สายไหมถ้าจำได้คู่แข่งแต่ผู้ชายหมดเลยนะคะ ผู้ชายหมดเลย แล้วก็เวลาเราลงพื้นที่เราจะเจอคำพูดจากชาวบ้านตลอดเลยว่า เอ็งตัวเท่านี้เอ็งแต่ไปสู้เขาไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ็งเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยสู้เขาไม่ได้หรอกจะไปทำงานไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบ แจมลงพื้นที่ก็จะพาลูกไปด้วยแบบนี้ที่จะพาลูกมาด้วยนะคะพาลูกไปด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเราเลี้ยงลูกเองวันหนึ่งถ้าแฟนไม่ว่างแฟนก็จะพาลูกไปลงพื้นที่ด้วยเขาก็จะแบบ พาลูกมาลำบากทำไมไม่กลับบ้านไปเลี้ยงลูก เป็นนักการเมืองมันต้องทุ่มเทมันต้องเสียสละนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณจะแบบเขาคงเป็นห่วงแหละแบบควรจะเลี้ยงลูก อยู่บ้านดีกว่าอย่ามาเล่นการเมืองเลยแล้วก็จะบ่อยมากสู้เขาไม่ไหวหรอกมันจะบอกว่าจริงๆแล้วการสู้ในการเมืองไม่ต้องใช้ส่วนสูงไม่ใช่เหรอ <laughs> หรือไม่ต้องใช้แบบเพศก็ได้เราก็ยังทำงานขับเคลื่อนประเด็นที่เราทำได้เนาะอยู่ในสภาไม่เกี่ยวกับเพศเลยใช่ไหมคะก็ต้องใช้ในการอธิบายค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสังคมเรามันอยู่แบบกับนักการเมืองแล้วก็เป็นผู้ชายมานานมากก็อธิบายให้เขาฟังว่าเรามี passion จะมาทำเรื่องอะไรจนชาวบ้านเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ถ้าเห็นในสภาตั้งแต่จะพูดมาแรกๆก็จะเห็นจะทำประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักแล้วกันถ้านึกถึงนโยบายเกี่ยวกับแม่และเด็กเนี่ยน่าจะอาจจะลอยมาคนแรกเลย แล้วก็พยายามจะบอกเขาว่าขอพูดเรื่องอื่นเขาบอกไม่เป็นไรเรื่องนี้แหละ <laughs> เพราะว่าคุณพูดแล้วเข้าใจประเด็นแล้วก็เก็ตที่สุดค่ะแล้วก็ยังมีความเชื่อเหมือนกันว่านโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับสิทธิหลักข้ออะไรก็ตามเนี่ยจะมีโอกาสที่จะผลักดันผ่าน ในรัฐบาลนี้นะคะแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าแบบอนาคตเราก็จะมีสสผู้หญิงมากขึ้นคือการที่จะมาเป็นสสผู้หญิงเนี่ยหนึ่งคือก็คือ พึงลึกตลอดเวลาว่าเรากำลังจะเป็นแบบอย่างด้วย คือถ้าเราทำให้เห็นว่าการเป็นสสและเป็นผู้หญิงเนี่ยมันสามารถทำงานประเด็นการเมืองได้ดี มันสามารถทำงานพื้นที่ได้ดีไม่ต่างจากผู้ชายจำลงมาที่เมื่อวาน18 ชุม19 ชุมชนนะคะ ลุยลงลุยลงลุยลงแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าไม่เกี่ยวกับเพศค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเราสามารถลงพื้นที่ได้เหมือนกันเราสามารถทำงานเชิงประเด็นหนักๆได้เหมือนกันเราสามารถพูดในสภาได้เหมือนกันเราสามารถนั่งกมธ.งบประมาณอ่านงบประมาณได้ไม่ต่างจากผู้ชายค่ะเผื่อละเอียดกว่าด้วยนะ <laughs> นะคะก็เลย พยายามจะแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันไม่ยากเกินไปค่ะเช่นแจมก็เลี้ยงลูกเองเราจะไม่ได้มีแม่บ้านหรือใครช่วยเลี้ยงเนาะก็ให้เห็นว่าเป็นนักการเมืองผู้หญิงที่มีลูกเราก็เป็นนักการเมืองได้ เจ้าหน้าที่แม่บ้านสภารู้จักลูกแจมทุกคนเลยนะคะ <laughs> ชั้น6นี่คือได้ยินเสียงติ๊กติ๊กคือห้องทนายแจมนี่แหละค่ะก็จะมีลูกอยู่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้มีโรงเรียนเขาก็จะไปด้วยหนึ่งเขาก็จะได้เห็นการทำงานของเรา เห็นว่าเราทำงานยังไง เขาได้เห็นว่าเราทำงานในพื้นที่ยังไงทำงานในสภายังไงแล้วก็ จะบอกเขาตลอดเวลาว่าเรากำลัง ตอนวันนี้มามีกำลังเอาเวลาของลูกเนี่ยมาทำงานนะ มีอาจจะไม่ได้มีเวลาให้ลูกเหมือนตอนก่อนมาเป็นสสหรอกแต่วันหนึ่งเนี่ย หนูจะเห็นว่ามันมีทำอะไรบ้าง ก็จะเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็ทำให้คนเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนและทุกคนเป็นนักการเมืองได้ด้วยค่ะเพื่ออะไรเพื่ออนาคตให้มันมีสัดส่วนของผู้หญิงเข้ามามากขึ้นมี สภาแจมก็วาดฝันว่าอนาคตเราจะมีสภาแบบผู้หญิงผู้ชาย 50-50 เหมือนกัน เพื่อขับเคลื่อนประเด็นกับผู้หญิงได้เหมือนกัน แล้วก็เวลามีประเด็นหนักๆเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยจะได้มีคนที่เข้าใจอารมณ์ร่วม เหมือนกัน จริงๆแอบเตรียมเรื่อง คุกคามทางเพศมาด้วย แต่ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ว่ามันพอมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมา ในทางการเมืองเนี่ย มันเห็นได้ชัดเลยว่าการมีผู้หญิงเยอะเนี่ยสำคัญขนาด เวลาเราจะ fighting เราจะสู้เรื่องนี้พอมันมีผู้หญิงเยอะขึ้นเนี่ย มันช่วยให้เสียงดังขึ้นขนาด ลืมพูดไปเรื่องว่าตอนที่เป็นทนายความเนี่ยอีกอันที่สู้มาเหมือนกัน แล้วก็สู้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คือเรื่องการใส่กางเกง ซึ่งแบบอันนั้นจำได้ว่าน้อยคนที่จะรู้มากว่าทนายผู้หญิงใส่กางเกงไม่ได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นแจมก็รู้ไหมก็รู้ แต่เห็นว่ากฎหมายมันนานมากแล้วอะ แล้วจริงๆเนี่ยก็ตอนแรกๆก็ชอบใส่กระโปรงเพราะว่าตอนนั้นก็หลังคลอดเนาะใส่กางเกงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอวันหนึ่งที่เห็นรุ่นน้องถูกผู้พิพากษาดุเรื่องกางเกง มันเกิดจากการได้เห็นคนอื่นนะคะไม่ใช่แจมโดนนะแจมไม่เคยโดนดุเรื่องการใส่เสื้อผ้าเลยแต่เห็นรุ่นน้องโดน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมกับเขาอะทำไมต้องโดนแบบนี้อะไรก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรากลับมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เริ่มใส่กางเกงทุกวันเลยที่ไปศาล ก็คือใส่กางเกงทุกวัน <laughs> ใช่ใส่กางเกงทุกวันจนแบบผู้พิพากษารู้แล้วศศินันท์มาอีกแล้วนะกางเกงมาอีกแล้วนะคะก็พอ ทำไปเรื่อยแล้วก็พอคนเริ่มให้สังคมได้เข้าใจเนาะแต่ก็เริ่มใช้ Twitter แรกๆก็ช่วงนั้นแหละเนาะแต่ก็ใช้ Twitter หลังๆเหมือนกันก็เริ่มสื่อสารให้คนเห็นว่ามีประเด็นนี้แล้วก็เห็นว่าคนก็สนใจกันมากจนมันกลายเป็นขับเคลื่อนจนทุกวันนี้นะคะใส่กางเกงได้แล้ว อันนี้ก็คือในหนึ่งที่รู้สึกว่า พลังของประชาชนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าจะมีแค่เราแค่ทีมงานหรือแค่กลุ่มคนที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันอาจจะไม่พอแต่ถ้ามีประชาชนเนี่ยช่วยกันพูดถึงกันด้วยเนี่ยพอเสียงมันดังมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันก็จะมาถึงในอนาคตเหมือนกันอันนี้ก็เป็นการต่อสู้ในช่วงแรกที่แจม พูดให้ฟังแล้วกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แจมค่ะ